สวัสดีครับผมแจ็คกี้ขี้โพใหญ่ครับกลับมาพ้อพี่พ้อน้องคือเก่าเหมือนเดิมครับกับช่องแจ็คกี้ขี้โพใหญ่นะครับโดนๆมาสวัสดีเท่อนึง <laughs> เออนะครับเพราะว่าอย่างปกติเพราะว่าหนึ่งแหละครับเรื่องเล่าของอ่าเวลานะครับบางเทื่อบางที่กับมีภารกิจไปแนวอื่นนะครับบางเทื่อบางที่กับบ่มีเวลาได้ไปถ่ายทำนะครับบอกง่ายๆว่ามีโอกาสนะครับจังได้อ่ามาพ้อพี่พ้อน้องทาง YouTube ทางช่องแจ็คกี้ขี้โพใหญ่ครับมื้อนี้หายไปโดนครับประมาณโอ้ยสิบ่เดือนสองเดือนอยู่ว่าเหอตั้งแต่ผมสั้นๆอยู่พุ่นเนาะตั้งแต่ผมบวชสึกใหม่ๆนะครับตอนนี้ผมก็เริ่มเช่าก็เลยมีโอกาสครับมาพ้อพี่พ้อน้องอีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นคลิปต่อเนื่องตั้งแต่หลาย อี พี แล้วล่ะครับตั้งแต่ผมเริ่มเฮ็ดช่อง
ฟิล์ม
ยุคแรกๆ
อันนี้ฟิล์มบนเพิ่นฟิล์มล่างตัวรับลิ้นล่างลิ้นบนนะครับนี่ครับคือเครื่องฉายเครื่องฉายอันนี้อันนี้คือตัวตัวปล่อยแสงนะครับแสงที่ยิ่งยิ่งออกมาจากตัวนี้มาตัวนี้คือตัวภาพออกไปเข้าสู่เลนนะครับเลนออกมาแต่ไม่ตะกี้หนังเขาเรียกว่าเลน scope มันที่เป็นภาพน้อยๆจอมๆบ่เต็มจอขยายบ่เต็มจอคือตัวนี้ใส่นะครับอันนี้น้ำเตยนะครับน้ำเตยตัวแรกนะครับมันจะมีร่องร่องที่เป็นหู้เนี่ยก็คือตัวใส่น้ำเตยนี่แหละครับนี่มันสิโล่งร่องพอดี
ให้มันเกาะกันบ่ครับ
แมนครับให้มันเกาะพี่น้องแต่สังเกตว่าเอาสังเกตว่าเอ๊ะหนังมันคือมีเสียงมันคือมีเสียงมันเปิดเทปใส่ติย่ำฉายบอครับนี่ครับแถบเสียงมันนี่แถบเสียงมันที่ตัวนี้นะครับนี่คือแถบเสียงอ่าแล้วมันอ่านจังไหนวะตินี่ครับหลอดเศร้าอยู่ในนี่ย่ำฉายย่ำเปิดเครื่องฉายมันจะมีหลอดยิ่งแสงออกมาครับเป็นเลเซอร์ออกมาใส่กับตัวนี้นะครับ
มีมีคลิปหนึ่งที่คนเขามาเบิ่งนี่ประมาณอ่าเกือบว่ามันสิหลักหมื่นอยู่ติเนาะแต่ผมจำบ่ได้ว่าจักหมื่นนะครับเป็นคลิปเกี่ยวกับเครื่องฉายหนังนะครับซึ่งไปถ่ายไว้บัดที่ได้รับความสนใจจากพี่น้องชาว YouTube พอสมควรนะครับเขามากดติดตามเขามากดรับชมนะครับอ่าในเรื่องราวเครื่องฉายหนังกลางแปลงบัดที่นี่มีโอกาสครับบัดนี้ก็เลยสิมาเว้าเรื่องราวต่อเนื่องเพราะงั้นคลิปนั้น อี พี นั้นเว้าถึงเรื่องราวของหนังกลางแปลงเครื่องใช้นะครับเป็นเครื่องฉายหนังกลางแปลงอันนี้ก็ที่เกี่ยวกับหนังกลางแปลงครับแต่ว่าหางเป็นเกี่ยวกับฟิล์มนะครับฟิล์มหนังนะครับเห็นบอลอยู่ข้างหลังผมนี่นะครับกลมๆม้วนนี่คือฟิล์มหนังที่นั่นนะครับฟิล์มหนังหนึ่งม้วนนะครับอันนี้ผมคือเอามาให้พี่น้องเบิ่งแล้วมาบอกให้พี่น้องอ่าบางคนที่บ่ทันรู้ก็ได้รู้ผู้รู้แล้วก็แล้วไป <laughs> นะครับนี่ครับฟิล์มหนังครับหนึ่งม้วนนี่ครับหนึ่งม้วนหนึ่งคือหนึ่งม้วนนะครับประมาณนี้หนึ่งม้วนนี่พี่น้องอาจจะสงสัยว่ามันฉายได้จักนาที จักนาทีจังสิเบิดนะครับจักนาทีจังสิเบิดจักนาทีนี่อยู่ที่ประมาณถ้าถ้าซ้ำนี่ถ้าซ้ำอ่าซ้ำที่ผมมานี่ อันนี้ที่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบสองยี่สิบสามนาทีประมาณนี้ ถ้าเต็มถ้าเต็มนี่เพียง เพียงลีนเนี่ยก็ ก็ประมาณยี่สิบห้านาทีถ้าเต็มนี่นะครับพอดีกับปากลีนเนี่ย นะครับเอ่อแต่ว่าถ้าซ้ำนี่จะประมาณยี่สิบสองนาทีเนี่ยแหละ นะครับ นี่ครับหนึ่งลีนนี่เขาเอิ้นลีนหนังนะครับนี่อ่าเล็กอันนี้ลีนหนังอันนี้คือฟิล์มนะครับฟิล์ม นะครับเป็นของใส่คู่กันโอ้สมัยตะกี้จะเป็นเด็กน้อยโอ้มักที <laughs> แต่ก็ก็ไปเบิ่งเขาเจ้ากว่าฟิล์ม เบิ่งแล้วแล้ว ยามเขาเจ้าตัดถิ่มญาติกันครับพี่น้องเป็นเด็กน้อยเนาะความสุขของเด็กน้อยบ้านนอกตะกี้เนาะ นะครับ แล้วพอที่นี่ฮะเราคนสงสัยว่าฟิล์มหนังมันเป็นยังไงนี่ครับฟิล์มหนัง นะครับเห็นบ่ครับ อันนี้มันเป็นตัดซีนนะครับ หนังช่วงหนึ่งเขาเตือนตัดซีน ภาษาภาษาหนังเอิ้นแฟลต <coughs> นะครับภาษา ของแล็บเขาเอิ้นแฟลตถ้าบ้านเฮาภาษาคนใช้เอิ้นตัดซีนหรือว่า เล่นซูเปอร์นะครับมันสิเป็นภาพบ่เต็มนะครับด้านบนล่างเป็นขอบดำนะว่าไงนะครับ อ่า ถ้าเป็นเต็มแล้วมันเปๆเป็นตัวเปๆเอิ้นสโคปนะครับ มีอย่างแนวองค์ประกอบของฟิล์มหนัง ก็คือรูป รูปภาพนะครับในฟิล์ม <coughs> นะครับฟิล์ม ข้างๆนี่คือแถบเสียงนะครับอันเป็น อันเป็นยักษ์ๆเส้นๆยักษ์ๆนี่คือแถบเสียงพี่น้องเห็นบ่ครับเดี๋ยวผมจะ insert ให้เด้อ นะครับแถบเสียง อันนี้เขาเอิ้นน้ำเตย หูมันนี่ อันนี้เป็นตู้ <coughs> อันนี้สำหรับในเครื่องฉายหนังเขาสิดึง ดึงแต๊ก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 มันจะเป็นนั่นมันจะตัวตัวดึงมันจะเป็นกลมๆกลมๆแล้วมีฟันมีฟันอยู่ขอบนะครับมันจะเป็นกลมๆมีฟันอยู่ขอบเวลาดึงดึงฟิล์มต้องไปเบิ่งกันย้อน <coughs> ย้อนในในคลิปเครื่องฉายหนังนะครับของผมเด้อนะครับ บาที่นี่ อันละคนว่า มันคือเป็นเส้น เอออันนี้ที่ว่าเป็นเส้นอะไรเพราะเป็นหนังฟิล์มหนังตัวอย่างนะครับ อันที่เป็นเส้นขึ้นไปขูดกับประตูหนังครับเมื่อเล่าซ้ายเราดูไปมันจะเป็น เป็นตัวตัวประตูหนังมันสิบีบบีบจังซี่นะครับมันมีความสกปรกไปอยู่ในนั้นมันก็ มันก็สิหวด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 ไปเวลาฟิล์มมันแรงมันก็จะเป็นเป็นเส้นนะครับมันก็เฮ็ดให้ให้ภาพที่ใช้ไปในจอมันเป็นเส้น บัดที่นี่ หาลางคนว่าเอ้าหนังเรื่องนึงมันมีจักม้วนซ้ำนี่ ที่จริงหนังออกจากจากแล็บเลยนะครับเขาเจ้าสิบ่บ่เฮ็ดหลายปานนี้เด้เขาเจ้าเฮ็ดประมาณสิบแปดนาทีก็สิฮอดประมาณนี้ สิบแปดนาทีนะครับหนังหนังม้วนนึงเนี่ยถ้าออกจากแล็บมา บัดที่นี่พอมาถึงจังหวะหนังกลางแปลงเขาเจ้าสิคร้านเปลี่ยน เขาเจ้าสิคร้านเปลี่ยนม้วนดูแล้วก็ประหยัดลีนก็คือตัวนี้ประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็บ่ต้องเปลี่ยนม้วนดูเขาเจ้าก็มามาถอนใส่กันให้มันให้มันเต็มที่สุดบางอัน บางบางทีมงานบางเจ้านี่พี่ครับเพิ่นถอนมาฮอดเพียงพี่เด้แต่ฮอดนี่ฮอดนี่บ่ดีอย่างหนึงก็คือเวลาเที่ยเป็นที่เครื่องใช้ที่สายพานมันย่าน นะครับมันก็สิ เฮ็ดให้ล้นล้นแล้วมันเก็บยากมันสิล้นออกมาจากขอบอันนี้นะครับ อ่า บัดนี้ถ้าเฮ็ดทำนี่พอดีเฮ็ดทำนี่พอดีเพราะว่าหยังเพราะว่ากาว่า ให้ให้มัน ถ้ามันย่านมันหยังก็พอดีก็ว่ามันหลุดบ่ให้มันหลุดจากจากกรอบปานนี้มันเถาะบ่ให้มันหลุดจากกรอบปานนี้นะครับไว้ประมาณนี้ม้วนหนึ่งก็สิประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามนาที นะครับถ้าเต็มนี้มันยี่สิบห้านาทีก็สิ ก็สิ ล้นโพดเวลาเฮาถือจากว่าเครื่องใช้มันสายพานย่านนะครับฟิล์มตัวนี้บ่แน่นเนาะ สังเกตเวลาหนังขัดตัดหรือว่าหนังขาดหรือว่าหนัง อ่าที่มันถูกตัดซ่อนออกไปเนี่ยมันภาพมันสิหายไปก่อนภาพมันสิลัดไปก่อนเสียงจักหน่อยเพราะว่า ตัวอ่านภาพกับตัวอ่านเสียงอยู่คนละหม้อง
<laughs> เอาละเมียกันจริงๆ ข้าจะปล่อยพวกเจ้าไป <laughs> ออกไปจากที่นี่เฉยๆไม่ได้ <laughs> เอาปืนติดตัวไป
นะครับ เออมันสิอยู่ห่างกันอยู่ประมาณสมมุติประตูหนังอยู่จั่งซี้หม้องอ่านเสียงอยู่ข้างล่างจั่งซี้นะครับ สมมุติภาพมันตัดปึ๊บไปแล้วมันเสียงมันยังมันตัดอยู่ข้างล่างอีกเทื่อหนึ่งนะครับมันก็สิสะกันเลื่อมกันประมาณบ่เกินวิดอกนะครับบ่เกินวิหรือว่าเต็มที่บ่เกินสองวิเท่านั้นเนี่ย <laughs> นะครับนี่คือในเรื่องราวของฟิล์มหนัง นะฮะพี่น้องท่านใดที่เป็นแฟนหนังกลางแปลงอาจจะสงสัยซึ่งมื้อนี้บ่ค่อยมีหรอกครับบ่มีแล้วล่ะบ่บ่บ่ค่อยมี มีก็มีแต่หนังเก่านะครับเพิ่นเฮ็ดเป็นไฟล์ดิจิตอลเป็นไฟล์ อ่าสำเร็จรูปมาเลยนะครับอืม ซึ่งเครื่องฉายหนังซุมื้อนี้ก็ เป็นราคาเป็นของหายาก นะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวของฟิล์มหนังกลางแปลงที่นำมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังกันเอาแบบสั้นๆพอบ่ได้คิดฮอดกันนะครับเดี๋ยว อี พี ต่อไปสิเป็นเรื่องราวของหยัง เดี๋ยวสุดท้ายให้พี่น้องชมกันเรื่อยๆนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะ นะครับสำหรับเรื่องราวของฟิล์มหนังกลางแปลงมื้อนี้เอามาให้พี่น้องพอหายคิดฮอดเป็น อี พี ต่อเนื่องกับเรื่องเครื่องฉายหนังแต่กี้นะครับเนาะผู้เพิ่นรู้แล้วเพิ่นอาจจะ บ่แปลกหูแปลกตาแต่ว่าบางคนที่บ่ได้มีโอกาส นะนะครับเห็นหรือว่าบ่มีโอกาสได้สัมผัสอาจจะอยากเบิ่งอยู่ก็เลยเอามาให้พี่น้องได้ชมกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ไว้ส่ำนี้สักก่อนครับพ้อกัน อี พี ต่อไปครับผมสวัสดีครับ